ไหนลุงอรุณ
หลับอ๋อ
อ่ะ ยังไง
อ๋อ เล็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคอ่ะไป อ่ะไป
น้องหลับอยู่
พี่แม่เอาไปหายุ่งหน่อยสิเอาแมสให้แม่หน่อยอยู่ที่ยุ่งอีกแล้วแมส
อยู่ตรงไหนยุ่งอ่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งแค่ใส่ที่ ผมไม่เห็นมีคนใส่ที่
เอาคุณพ่อ
น้องปลาเขียนน้องปลาเขียนเร็วมากี่คนคนเดียวเลยนะ
เรามากันกี่คนอ่ะ
ตอนนี้9อยู่ในรถ1 90ขอบคุณค่ะ
น้องปลาไปเอาให้พี่บอมเปิดรถเอาแมสให้แมสเอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นมีคนใส่เลย นี่เขามีที่ถ่ายรูปให้ด้วย
เมื่อวานไก่ที่ไปกวนอิมพันมือ
หืม
โทรศัพท์ลูกอ่ะลั่นถ่ายรูปแล้วที่พื้นถนนอ่ะเห็นเลข3ตัว
จริงเหรอ
ซื้อ อะไรนะ857ใช่ไหมเอ้าเดี๋ยวเลขเคลื่อนว้าวให้ดูพอ
ไป
โอ
นี่ตร้งนี้ใกล้ๆก็มีเนี่ยโอ้โหลูกเต็มต้นเลยอ่ะ
ย กินยังไงอ่ะนะ
อินทผลัม ไอติมกะทิสดอินทผลัม
ลอยแก้ว
อินทผลัมลอยแก้วด้วย มีน้ำอินทผลัมคั้นสดด้วยอ่ะ เฮ้ยแมสแม่
แล้วล่ะหาแต่แม่แล้วล่ะ
ต้นไหนต้นละแสน
โน่น120,000
ต้นไหนต้น120,000
นั่น
ที่มีคนยืนอยู่นั่นเหรอ
ใช่ต้น
ทำไมถึงแพงอ่ะ
ก็ดูพลายมันเรียนกันเห็นปะ สองต้นนั้น120,000พลายอย่าเริ่มเลย
เขาขายต้นโตอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ก็มาเป็นต้นกล้าต้นละ 6,000 กว่า
จะบอกว่า